หน้าขาวนี่แป้งเหรอใช่ครับ ใช่ครับ มุ่งเลยอ่ะอุ้ย
หออมอ
เฮ้ย คุณควาเอาแต่หัววันเลยเหรอ ผมผมผมไลฟ์อีกเป็นชั่วโมงเลยนะ ได้แป๊บหนึ่ง รอนี่แหละ แม่งเอ้ย โอ้ แม่งเอ้ยมันขาวพอไหม เออแป้งมันบางเลย มันบางเออ ไอ้ชื่อเหมือนโจ๊กเกอร์นะ สบาย ฉัน โอ้แต่ขอบคุณครับสำหรับสามสิบบาทนะฮะโอ้โห พอใจไหมพอใจไหมอันนี้พอใจนะ หวังว่าจะพอใจ แม่